เอาละครับสวัสดีครับได้อยู่ผมคนเดิมนี้ผมเล่นเกม PlantvsZombie ภาค 2จากคนเดิมตอนที่แล้วเราเล่นถึงด่านที่ 5 เนาะเราได้พืชมา 3 ชนิด 4 3 ชนิดแล้วอีกไม่กี่ด่านเราก็จะได้พืชชนิดใหม่ เป็นซันบีม ใช่ไหม ใช่แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะดูผมเล่นกันทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อได้ดูคลิปของผมเป็นคนแรกนั้นก็มาเริ่มกันเลยที่ด่านที่ 5 <coughs> ค่ำโอ้โหเราเจอตัวใหม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นปัญหามากเราต้องเอาน้ำแข็งไปช่วยดับ เลือด อันนี้ไปด้วย แตงโมที่ดีกว่า แล้วก็เรเดีย หนามแล้วกัน ตึกตึกตึกอันดับแรกมา ด่านที่ 5 ปลูกเลยครับจังหวะนี้ดอกทานตะวันชั้น โอเค จึงจึงปุ๊บ ตรงนี้ ปุ๊บ ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง โอ้โหแม่งมาจริงจังอ่ะ เดี๋ยว
แช่แข็งไว้ก่อนแช่แข็งไว้ก่อน มาแล้วครับตัวนั้น เบิร์ด ปุ้ม แข็งก่อนแช่แข็งไว้ก่อน โอเคมาพอดี เฮ้บ ปักปัก โอ้ยโจมตีแตงโม เรียบร้อย มาครับ ตัวนี้ต้องเจอแข็งไว้ ไม่งั้นอันตรายมาก โจมตีมัน ตายไหม ตาย ปักปักปัก อุ้ยมาแล้วมาแล้วเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อย ดิ้ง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 
โอเคตึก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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แข็งไว้ ไม่นะ ตึก ตึกโอเคมันโดนหนามหนามตาย โอ้ไม่นะ ต้องระเบิด ออกให้หมด แข็งไว้แข็งไว้ นายไม่รอดแน่ โอเคตายโดนหนามทิ่มตาย ไม่หนามมาทีนี้ เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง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 แข็งก่อน มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วข้างบนก็มา เอานี่ไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันตีอันตี ตึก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  ตึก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  ร้อยตาย มาแล้ว ด่านต่อไป ที่เจ็บตัวนั้นเราต้องเอาตัวนั้นไปเล่นนะ ไอตัวที่มันยิงเป็นฟองฟองอ่ะหรือเป็นตัวโอ้โหด่านนี้เหรอ ด่านนี้ก็ นี่ไปก็ได้อันนี้ก็ เอาไปไอ้นั่นเอาไปไม่ได้เว้ยราคาศูนย์ ยังมีตัวหนึ่งเอาไปเล่นได้อยู่นี่หว่า ระเบิด เชอรี่บอมไม่ตัวนั้นมันยากไหมวะ ตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ นี่ได้ ระเบิดก่อนเฮ้ยลืมน้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งไม่ได้ศูนย์นี่หว่า ไงดีวะเนี่ย นี่ก่อนแล้วกันแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้แบบนี้แล้วก็ ระเบิด มานี่ก่อนแล้วกันแล้วก็ นี่ข้างหลัง ที่ประมาณนี้เก็บ ไว้ ที่เหลือเก็บไว้ ต่อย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  ตายไหม คุณเห็นข้างหลัง ยิงก่อน ต่อยมันตัวตาย ต่อยเอาให้หมด แล้วก็ ใช้นี่ ข้างบนไม่น่าไหวเร่ง speed กดผิดเร่ง speed เร็ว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  ปึ๊บ ดีตึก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  ตึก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 ตายพอดีตายพอดี โอเค นี่ อันนี้ก่อน แบบนี้ไว้ มันตีใส่ให้ตัวนี้ก่อนปึ๊บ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  โอเคนั่นรีมาแล้วรีมาเป็นปกติแล้ว โอ้ไม่นะ โอเคได้อยู่ ตึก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 ตาย โอเค ไม่มีแต่ตัวหัวถังมาแม่งโคตรเยอะเลย โจมตี ตึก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  นี่ตายซะ โอเคอัปคัต อัปคัตอัปคัตตึกตึก ตึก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 เฮ้ยมันโดนเด้งมาข้างหลังโคตรขี้โกง ต่อยมันดิต่อยมัน โอเคเราถ่วงไว้ก่อน โอเคมันกินหมดแล้วก็ช่างแม่ง อ้าวหายไปเลยเหรออ๋อยังอยู่ยังอยู่ ไว้ตรงนี้ มองไว้ตรงนี้เก็บมาคืนเก็บคืน ไม่ใช่ว่ามันโผล่ข้างหลังไม่เอานะ มันจะขี้โกงเกิน โผล่ไหน อ๋อไม่โผล่เฉยเลย งงแล้วเนี่ย ตี มันตีปึ๊บตึ๊ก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  ต่อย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  ต่อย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  ตายหมด เย้เลสซันบีมมาแล้วราคา50แสงอาทิตย์ หน้าต่อไป เราเจอหัวอัศวินมา อันนี้ดีกว่า ไม่มีตัวนั้นเนาะ งั้นก็ แตงโม นี่ ไหนดีวะ นี่แล้วกันแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ นี่เริ่มได้ มีไหม มันต้องมีหรอกมันต้องมีสิ นั่นไง เริ่มเลยจังหวะนี้ดูด ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ เรียงเรียง กินเข้าไป กินเข้าไป ปึ๊บ ปลูก โอเคสองรอบ ปึ๊บ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินเข้าไปก่อนกินเข้าไปก่อน ตุ้ม พึ่งนะไอ้หนุ่ม ตรงนั้นไปก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แข็งไว้แข็งไว้ ไม่ตาย ปักทีเดียวตายไหมไม่ตาย สองทีตาย จะบีบให้มันกินก่อน ปึ๊บแล้วก็แตงโม ปลูกแสงอาทิตย์ แข็งไว้ ดูด ปุ้ม ติเลยครับจังหวะนี้ให้มันกินเข้าไป แข็ง กินเข้าไปกินเข้าไป บรรลุธรรม อันตีตัวใหม่ โอเค เริ่มมาละ เฟสแรก มาจากไหนครับไม่ให้มาตรงนี้ มันใกล้ลัทธิของฉันเกินไป เฮ้ยตัวนั้นมาใช่ไหม ยัง มาจากไหนเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมาแล้วมาแล้ว แข็งไว้แข็งไว้ เติมแตงโม ตายตาย โอ้โหไม่หยุดไม่เลิกก็จริงเนี่ยตรงเนี้ย มันยังจะเข้ามาอีก เตรียมพร้อมมันติ ปุ๊บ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  เรียบร้อยจบ ให้เงินมา ตึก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  ตามต่อไป วึงวึงวึง ดึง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  โอ้โห โอเควันนี้เลือกด้วยนะ สวยอะไรนี้ มีเห็ดวะไม่เป็นไรเอาเห็ดให้แอนตอนนั้นกินก็ได้ ยังโคตรขี้โกงกันตอนนั้นโอ้ยยังให้นี้มาอยู่ยังดีอยู่ยังให้ ตัวดูด กินลงศพได้อยู่ มากิน หน่อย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  มาตรงนี้ มันเริ่มมากันเยอะแล้ว กิน โอเคเรียบร้อย เร็ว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  ตัวนั้นมาแล้วอ่ะ ผมกินก่อน ตายไหม มานี้ สองตัว ดึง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  ไม่โดนเฉย โจมตีโจมตี ตายไหม ตาย เร็ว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  รีบพังหลุมศพซะหลุมศพแม่งโคตร เฮ้ยกินกันเองไป เออ เก็บไปสิ อย่างนี้ก็ได้จริงด้วยเฮ้ยมันมาแล้วกินก่อน ขโมยขโมย กินหน่อยกินหน่อยนี่ โอเค เรียบร้อย กินกันเองโอ้ยไม่ได้ ได้ไหมนั่นน่ะ ไม่ได้ก็ ปื๊ด โอเคโอเค จุดจุดจุด เอิม โจมตีเลยเพื่อน ยิงเข้าไป ตายกันหมดนี่แหละไอ้พวกนี้ ตายยากตายเย็นจัง เดี๋ยวร้อยตายหมด เย้เราเลยลูกหัวตุ๊กตาซอมบี้อัศวินมา เราคงจะได้ตัวชิ้นของพวกตัวนี้ทั้งหมด โอ้โหซันบีมเกือบจะได้ใช่ไหมไม่เอาให้เต็มเลยวะ มีด่านที่9แล้วเว้ย มีกี่ด่านนะ20ด่านใช่ไหมโคตรเร็วอะ จบแล้วนะ จบด่านนี้ละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับคลิปหน้าก็คงจะเป็นเกม Plants vs Zombie Hero นะ โอเคก่อนที่จะจบกันไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อได้ดูคลิปของผมเป็นคนแรกนั่นก็จบ